สวัสดีครับ แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับ เรามาติดตามข่าวสารของวงการฟุตบอลกันเลยนะครับ ล่าสุดครับ ลีซอ ธีรเทพวิโนไทยเปิดเผยถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอิล่ะครับว่าการแข่งขันในเอเชียนคัพครั้งนี้มันจะเป็นแบบไหนอย่างไร จะเรียกตัวใครเข้าไปติดบ้างและที่สำคัญนะครับ นักเตะเกรด เอ ของเราที่ไปค้าแข้งในเจลีกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะส่งผลไหมหากไม่ได้ลงแล้วกลับมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ และที่สำคัญโควต้าอาเซียนในบ้านเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันช่วยนักบอลไทยมันช่วยวงการฟุตบอลไทยจริงไหม เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวด้วย รวมไปถึงเวียดนามจอมแสบตัดหน้าไทยจะสร้าง Entertainment Complex ซะแล้ว เอ้าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับลีซอครับ
สวัสดีครับผม
ครับ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า โอ้โห ทีมชาติไทยของเราเนี่ยตอนนี้เข้าใกล้นะครับโปรแกรมทีมชาติแล้ว แล้วก็ต้องบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีการเฟ้นหาตัวแหละ
อืม ครับ
แต่ตัวหลักๆมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็ใกล้ที่จะประกาศรายชื่อผู้เล่นแล้ว
ครับ
ลีซอมองตรงนี้ว่าไงครับ
อืม ก็ผมว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เข้มข้นหน่อยสำหรับเอ่อในลีกเราแล้วก็การแข่งขันในในฟุตบอลลีกว่าจะเป็นเพราะมันช่วงเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว แล้วก็มันก็จะเป็นผลดีต่ออีชิเหมือนกันอาจจะเหนื่อยหน่อยในการคัดเลือกตัวผู้เล่น
ครับ
แต่ว่าก็จะได้ตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ เออเขาเรียกอะไรเหมือนร่างกงร่างกายหรือว่าความเข้มข้นมันมันพร้อมมากเพราะทุกทุกทีมตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็หวังว่าจะไม่มีผู้เล่นที่อยู่ในข่ายของอิชิบาดเจ็บอ่าเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่เหมือน
ครับ
เอ เอฟ เอฟ เพราะว่าเราจะได้ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมาแล้วเพราะมันเป็น FIFA Day
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะต้องต้องต้องปล่อยทุกทีมต้องปล่อยตัวหลักผู้เล่นตัวหลักๆมา
ครับ
อ่าก็อาจจะเห็นภาพรวมเห็นภาพอีกอีกภาพหนึ่งหลังจากที่จบ เอ เอฟ เอฟ ไปมากขึ้นกับทีมชาติไทยเราครับ
ครับ แต่คราวนี้เราไม่ได้เจอทีมแบบทีมหนักอะ ซอคิดว่าเราจะต้องแบบจัดแบบใส่เต็มร้อยเลยไหมทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในมุมผมผมมองว่าอิชิอิอาจจะเลือกตัวผู้เล่นที่เขาจะต้องใช้ในการแข่งขันมากกว่า
ครับ
เราไม่แต่ผมไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่เป็นหลักๆหรือเป็นประสบการณ์สูงหรือจะเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยเพราะผมผมไม่แน่ใจตรงนั้นแต่ว่าจะต้องเป็นผู้เล่นที่จะใช้ในทัวร์นาเมนต์ต่อไปในเกมต่อไปที่เราจะต้องต้องเล่นในในกลางช่วงกลางปีอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเตรียมตัววางแผนไว้เพราะว่าเอาจริงๆนะมันก็ต้องมองอนาคตเนาะตอนนี้เนาะ
อืม ใช่ ถูกต้องครับผมมองว่าอิชิอิเขาเขาเป็นเหมือนโค้ชสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
โค้ชสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการสร้างสร้างทีมหรือสร้างผู้เล่นใหม่ๆอยู่แล้วอายุน้อยๆอยู่แล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นผู้เล่นน้อยๆเข้ามา เหมือนเดิมเหมือนตอน เอ เอฟ เอฟ
อา
อ่าว่าอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นอ่า
ครับ เอ๊ะ แต่พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย มัน
<clears throat>
ทำให้คิดถึงเรื่องของเจลีก นักบอลคุณภาพของเราอะหลายคนนะ แต่พอไปปุ๊บ
ครับ
ตอนนี้มันเหมือนไม่ค่อยได้ลงเนี่ย มันจะส่งผลกับทีมชาติชุดใหญ่เราไหม?
อ่า มันจริงๆผมว่ามันอาจจะอาจจะส่งผลเรื่องของเกมฟิตเนสอะไรต่างๆอาจจะมีส่วนแต่ว่าถ้าเรื่องความเข้มข้นในการฝึกซ้อมหรืออะไรเงี้ยหรือสภาพร่างกายผมว่าเขาพร้อมนะ
ครับ
ถ้าจะเรียกกลับมาใช้ผมว่าก็ใช้ได้เพราะการฝึกซ้อมในบ้านเรากับบ้านเขามันน่าจะเข้มความเข้มข้นมันต่างกันอยู่แล้วต
อืม คือคือ อื่
อให้เขาไม่ได้เล่นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเขาก็ยังมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์
ม อืม เพราะฉะนั้นคุณภาพนักบอลเราไปนู่น
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วมันก็ยังโอเคอยู่ดี
ถูกต้องถูกต้องเพราะคุณภาพนักเตะโดยรวมของที่นู่นเขาจะก็น่าจะดีกว่าบ้านเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อา อะ แล้วทางนี้มองกลับมาบอลไทย เพราะว่าได้ไปฟังซอพูดว่า เรื่องของโควตานักเตะอาเซียนเนี่ยกับนักบอลไทย
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็โดนแย่งโควตาจากนักบอลต่างชาติที่มันแบบ โอ้โฮ เก่ง ๆ เยอะนะ
ใช่
แต่พอมาอาเซียนอีก เราก็เริ่มจะเห็นนะว่า เฮ้ย นักบอลเราไปต่างประเทศนะไม่ค่อยได้ลง แต่พออาเซียนมาบ้านเรานี่เหมือนแบบเราเกรงใจเขา แล้วเขาลงเยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าคือด้วยโควต้าต่างโควต้าอาเซียนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนโควต้าต่างชาตินี่แหละ
อืม
เพราะว่าอาเซียนมันก็จะเป็นพวกลูกครึ่งแบบฟิลิปปินส์สเปน
อืม
เวียดนามบราซิลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีมีตรงนั้นมาแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่แบบอาเซียนโดยแท้อะไรเงี้ยแล้วด้วยค่าหน่งค่าเหนื่อยมันก็จะเป็นแบบแบบระดับแบบพวกยุโรปไปไกลๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องพอจ้างมาโดยโดยธรรมชาติของบ้านเราเนี่ยจ้างมาก็ต้องเล่นไง
อืม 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 อืม
อ่าจ้างมาแล้วเสียเงินมาแล้วก็ต้องเล่นก่อนอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเราไม่มีโควต้านี้ตั้งแต่แรกอ่ะผมว่ามันก็สะเปิดโอกาสให้กับเด็กไทยอยู่แล้วไง
อา อา
อ่าฮะ
อา แต่ว่าถ้าอย่างงี้เนี่ย ถ้าถามว่า เอ๊ะ เราควรจะเหมารวมโควตาเป็นต่างชาติไปเลยไหม หรือว่ามีแบ่งอาเซียนหรือไม่ต้องมี?
ควรครับควรควรเพราะว่าที่ผมจะพูดอย่างนี้เพราะอะไรว่าเราอะไปให้โอกาสเขาแต่บ้านเขาอะไม่ได้ให้โอกาสเราอย่างสมมุติผมคุยกับเพื่อนที่เป็นมาเลเซียอย่างเงี้ย
อา อืม อืม
เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยไม่ได้มีโควต้าอาเซียนถ้าเราจะไปเล่นบ้านเขาเนี่ยเราอะจะเป็นโควต้าต่างชาติ
อืม
อ่าแต่ถ้าเขามาบ้านเราเขาเป็นโควต้าอาเซียนซึ่งมันมันเพิ่มจำนวนโควต้านักเตะต่างชาติ
อืม ๆ อืม
มากกว่าที่ทั่วที่ทุกชาติในอาเซียนเอาอย่างนี้ดีกว่าซึ่งซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเราทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
อืม เออมันไม่อาจจะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเรามากที่สุดถูกไหม?
โอเคที่ผ่านมา ใช่ที่ผ่านมาเรามองว่าถ้าเรามีนักเตะต่างชาติเอ้ยนักเตะในอาเซียนเผื่อว่าประเทศเขาจะหันมาสนใจลีกเราซื้อลิขสิทธิ์ไปถ่ายทอด
เออ
ทำเงินให้บ้านเราได้แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีชาติไหนเลยในอาเซียนที่ซื้อลิขสิทธิ์เราไปแล้วไปถ่ายทอดที่นู่นเราไม่เคยได้เงินจากพวกเขาเลยเราบิดเอาของเขามามาบ่มเพาะให้เขาเก่งเก่งเสร็จกลับเล่นทีมชาติมาเจอเราก็มาทำความปั่นป่วนให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ เออ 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 แต่ว่าถ้า
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่จำเป็นความจำเป็น
เออ แต่ว่ามันพูดถึงไอ้เรื่องซื้อลิขสิทธิ์นี่ก็ตลกร้ายเนาะ ชาติต่างชาติเนี่ยเขาไม่ซื้อถูกไหม
อืม
อาเซียน
ถูก
บ้านเราก็ไม่ ซื้อ เหมือนกันนะ
บ้านเรายังไม่ซื้อ
<chuckles>
เพราะเนี่ยมันก็มันถึงบอกว่ามันมันมองถึงตรงนี้คือแค่ของเราเองก็ยังไม่ได้นี่กันเลยแล้วเราจะไปหวังให้คนอื่นเขามาช่วยเราหรอมันไม่มีทางเขาว่าจะมาซื้อของเราทำไม
เออ อา
แล้วเราไม่ได้ขายถูกๆอะไรเงี้ยเราขายแพงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อา โอเคๆ
อืม
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นเราหวังว่า
ครับ
เราคงจะต้องช่วยกันเองให้มากที่สุดแหละ
ถูกคือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
ครับ
ให้โอกาสเด็กของเราก่อนมองมองคนของเราก่อนมองตัวเราเองก่อนว่าเราพร้อมที่จะแบบให้โอกาสคนอื่นเขาหรือยังถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสคนอื่นอะเอาของเราให้ได้โอกาสมากกว่าก่อน
อืม อา โอเค
อันนี้ผมมองถึงภาพรวมของประเทศชาติเราเลยนะไม่ได้แบบมองถึงที่ใดที่หนึ่ง
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับลีซอครับ
ครับผม
และสำหรับข่าวที่สร้างความฮือฮาจริงๆล่ะครับในช่วงนี้นะก็คือการสร้างสนามใหม่ล่ะครับโอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเรามีการพิจารณาเรื่องของการสร้าง Entertainment Complex เนี่ยนะครับซึ่งจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบอยู่ในนั้นรวมไปถึงมีการพูดถึงการสร้างสนามฟุตบอลแห่งชาติสนามใหม่นะครับโอ้โหต้องบอกว่าอันเนี้ยเราก็ได้คิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่มันเพิ่งจะมาเป็นรูปเป็นร่างมีการพูดถึงเนี่ยในช่วงนี้นะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับพอเราพูดไปเสร็จปุ๊บกัมพูชาก็จะสร้างสนามใหม่มูลค่าเนี่ยร้อยถึงสองร้อยล้านนะครับก็เตรียมที่จะมีแผนสร้างโครงสร้างสร้างสนามฟุตบอลและก็ยกระดับนะครับมาตรฐานของวงการฟุตบอลบ้านเขาเอ้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมีข่าวมาอีกแล้วครับตอนนี้เหงียนจ่อตัดหน้าไทยนะครับทางเวียดนามเนี่ยเตรียมที่จะสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่ละครับเป็นโปรเจกต์ หกหมื่น ที่นั่งครับทุกคนฮะโอ้โห หกหมื่น ที่นั่งนี่สามารถจัดอีเวนต์ใหญ่ๆได้นะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตฟุตบอลระดับชาติหรือว่าโปรแกรมแบบบิ๊กแมตช์ต่างๆเนี่ยผมว่าสามารถทำได้เลยแล้วถ้าดูจากรูปเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าสวยงามมากๆแต่ที่ผมเอ๊ะเลยเนี่ยเอาจริงนะเรื่องของสนามฟุตบอลเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไม่ติดเท่าไหร่แต่ว่ามันมีแฝงมาด้วยเขาอยากจะทำ amusement park มันคล้ายๆกับแบบแหล่งบันเทิงขนาดย่อมอ่ะเออนะครับอาจจะเป็นแบบเล็กๆคล้ายๆมินิคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะใหญ่เลยก็ได้นะแต่เขาเขียนมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบ้านเราก็มีโปรเจกต์นี้นะเออ Entertainment Complex เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาต้องการที่จะตัดหน้าเราในเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆล่ะพอมีข่าวไทยจะสร้างสนามใหม่นะครับมีการนำเสนออยากได้สนามฟุตบอลนะครับหรือว่าจะรีโนเวทสนามสุพัชราไสยนะแต่มันก็มีเงื่อนไขเยอะไงหรือจะเป็นราชมังล่ะอันเนี้ยก็ต้องบอกนะฮะว่าจะทำอะไรก็ต้องรีบทำเพราะตอนนี้เวียดนามเหงียนรอตัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นการลงทุนกันของกลุ่มสโมสรฟุตบอลด้วยนะเออนั่นก็คือฮานอย เอฟ ซี นะครับเขาไปจับมือกับกาตาร์นะฮะพอจับมือเสร็จเขาก็มาพัฒนาเฮ้ยบ้านเราเนี่ยยังไม่มีสนามที่แบบสนามฟุตบอลที่แบบใหญ่ๆครบๆสวยๆจริงๆที่มันสามารถจัดแบบโอ้โหระดับ world class ได้อะอยากได้แบบนี้ซึ่งแน่นอนล่ะครับถ้าหากว่าเพื่อนบ้านมีแล้วประเทศเราไม่มีเวลาที่มันมีกิจกรรมอะไรแบบ big big ขึ้นมาเงี้ยเขาก็ไม่มาบ้านเรานะฮะฟุตบอลบิ๊กแมตช์มาเงี้ยโอ้โหก็ต้องบอกแหละถ้ามันมีอีเวนต์ใหญ่ๆขึ้นมาอาจจะไม่ได้รวมไทยแลนด์อยู่ในเป้าหมาย destination ก็ได้นะอ่ะตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เราก็ภาวนาแหละอยากให้ไทยเนี่ยสร้างฟุตบอล stadium แห่งใหม่แล้วก็รวมไปเลย Entertainment Complex มันน่าจะดีนะทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่ทางคอมเมนต์จากอาเซียนเนี่ยก็เปิดเผยมาเหมือนกันนะบอกว่าอาเซียนมีความสุขมากที่ได้ยินข่าวแบบนี้แต่อาจจะกังวลเพราะมันอาจจะเป็นอีกสิบปีข้างหน้าก็ได้มันมีเพียงแค่รูปนะฮะแต่ฉันได้ยินข่าวนี้มาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวบนกระดาษเท่านั้น ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะดีมากเลยนะเราต้องสนับสนุนกันอาเซียนฟุตบอลอาเซียนจากอินโดนีเซียหรือจากเวียดนามท่านนี้ครับเขาบอกว่ารูปภาพมีไว้เพื่อการประกอบการรายงานเท่านั้นเชื่อฉันสิแหมรู้รู้จังเลยนะเออแต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะอย่างที่เขาคิดอ่ะหรืออีกท่านหนึ่งก็จะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวนะแต่จริงๆแล้วต้องใช้เวลาสร้างอีกนานนะครับอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับมาต่อกันที่ข่าวของเจลีกนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีลงสนามกันครบเลยนะครับสำหรับนักฟุตบอลจากไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับสุภโชคสารชาติหรือเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาซึ่งแน่นอนล่ะครับหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสสนามนะครับในเวทีเจลีกไม่ว่าจะเป็น เจ วัน เจ ทู แต่ต้องบอกเลยนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นสุภโชคสารชาติแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาแน่ๆแหละในการลงสนามนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่ว่าในรายของเอกนิษฐ์ปัญญาก็ต้องมาลุ้นกันนะครับอ่ะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าให้ไปดูทางด้านของซัปโปโรเนี่ยมันก็มีผลงานออกมาแล้วนะครับแล้วถ้ายังดื้อแพ่งฝืนไม่ส่งสุภโชคสารชาติเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบอกได้เลยครับว่างานจะงอกเอาสำหรับไดกิอิวามาสะนะครับเพราะว่าล่าสุดครับทำสถิติสำหรับซัปโปโรเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะสถิติที่ห่วยที่สุดตลอดกาลฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคเนี่ยนะครับภายใต้การคุมทีมของไดกิอิวามาสะก็ต้องบอกเลยออกสตาร์ทสามเกมแพ้รวดยิงไม่ได้สักลูกแล้วก็จมบ๊วยเป็นสถิติที่แย่ที่สุดในการออกสตาร์ท เจ ทู ของคอนซาโดเลซัปโปโรแพ้ยามากุจิ ศูนย์สอง แพ้คุมาโมโต้ ศูนย์สาม แล้วก็แพ้โออิตระตริตะ ศูนย์สอง คือถ้าใครได้ดูฟอร์มการเล่นผมบอกสั้นๆแล้วกันนะครับว่าไม่มีส่งนะฮะแบ็กซ้ายกับขวาโอ้โหเรียกได้ว่าอย่ามีเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยวิ่งอ้อมหลังลาย overlap วิ่งตัด cut back นะฮะทะลุหลังลายเงี้ยโดนทุกลูกนะครับแล้วกองหลังเนี่ยต้องบอกเลยครับเป็นจุดอ่อนที่แท้จริงถึงแม้ว่าซึเกโนะผู้รักษาประตูมากประสบการณ์จะเซฟแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าซัปโปโรไม่ไหวครับแล้วไม่มีคนเล่นกับสุภโชคด้วยนะเอาจริง จะหาผู้เล่นเกรด A เนี่ยยากมากเลย ตอนนี้ถ้าจะให้ full team แล้วแบบเล่นแล้วต้องส่งลงพร้อมกันอ่ะต้องมีสุภโชค อาโอกิ แล้วก็ทางด้านของอาราโนะล่ะครับ คือถ้าส่งลงพร้อมกันเนี่ย ผมว่าก็น่าสนใจนะครับสำหรับซัปโปโรก็ต้องพยายามทำทุกอย่างอ่ะ อย่างนั้น สี่ นัดแพ้รวดนี่ไม่ไหวนะ เพราะตอนนี้เนี่ยห่วยสุดและสถิตินะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไม่ชนะ สาม เกมมาหรือว่าแพ้เนี่ยนะครับ ในปีเอ่อสองพันสอง แพ้ สาม นัดเลยยิง หนึ่ง เสีย สิบ นะครับ แล้วก็ในปี เก้าแปด แพ้ สาม นัดเหมือนกันนะครับ ยิง สอง เสีย เจ็ด ต้องบอกเลยครับว่าเป็นสถิติที่ไม่โอเคมากๆนะครับอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าหันหัวเรือขึ้นให้ได้ จะมีโปรแกรมวันอาทิตย์เจอกับทางด้านของ เจ อี เอฟ United ชิบะนะครับสำหรับซัปโปโร แต่ว่าถ้าเอฮิเมะของเอกนิษฐ์เนี่ยลุ้นนะ สัปดาห์นี้ได้ลงแน่ ผมว่ามีลุ้นเลยนะครับ ก็ช่วง สี่โมงสิบนาทีนะครับ เอฮิเมะลงสนามนั่นเองนะฮะขณะเดียวกันนะครับ ในศึก เจ วัน นะครับ หรือว่าเซเรโซโอซาก้าของเจริญศักดิ์วงกรเนี่ย โอ้บอกเลยครับว่าฟอร์มของปาปาสในการคุมทัพนี่ไม่ดีเลยนะครับ ลงสนาม สี่ นัดเนี่ยชนะแค่นัดเดียว แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ โอ้สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีแค่ สี่ คะแนนห่างจากอันดับ หนึ่ง คาชิวะเรโซเนี่ยถึง หก แต้มแล้วนะครับและตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของเจ้าตัวที่จะได้ออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรองยังไม่มีแววเลยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับโอกาสบอกได้เลยครับว่าแบบนี้แฟนบอลเรียกร้อง comeback กลับเถอะนะฮะอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องให้เวลาเจริญศักดิ์นะครับ เพราะว่าถ้าไปแล้วไม่สู้เนี่ยหรือว่าสู้แป๊บเดียวมันก็อาจจะยังไม่ทันเห็นอะไรนั่นเองนะครับ ยังไงก็อดทนครับ แล้วก็โชว์ศักยภาพในการฝึกซ้อมให้ได้นั่นเองอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ